ด้วยไฟล์ของคุณที่ถูกบันทึกไว้บนคลาวด์ Microsoft สามหกห้า มอบความยืดหยุ่นให้คุณทำงานในแบบที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บ บนเดสก์ท็อป หรือแม้แต่ในทีม Microsoft สามหกห้า ดอท คอม เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเริ่มต้นทำงาน หรือกลับมาทำงานจากอุปกรณ์ใดก็ได้ สามารถเข้าถึงแอปที่คุณใช้ได้บ่อยได้อย่างง่ายดาย ค้นหาไฟล์ที่คุณเพิ่งใช้งานล่าสุด หรือสร้างเอกสารใหม่ เมื่อคุณสร้างเอกสารใหม่ มันจะถูกบันทึกไปยัง OneDrive โดยอัตโนมัติ ทำให้สามารถแชร์ หรือเริ่มต้นการทำงานร่วมกันได้ง่าย หากคุณต้องการทำงานบนเดสก์ท็อป OneDrive ถูกรวมเข้ากับ Windows และสามารถติดตั้งบน Mac ได้ง่าย ไฟล์ของคุณจะถูกแสดงใน File Explorer ทำให้สามารถค้นหาและเปิดไฟล์ได้อย่างสะดวก ไฟล์จะถูกซิงก์กับ Cloud โดยอัตโนมัติ ทำให้คุณสามารถเข้าถึงเวอร์ชันล่าสุดได้เสมอ ภายในแอป คุณสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้แบบเรียลไทม์ และดูการเปลี่ยนแปลงในขณะที่เกิดขึ้น เพิ่มความคิดเห็นและกล่าวถึงผู้อื่นโดยใช้ Add Mention การเปลี่ยนแปลงจะถูกบันทึกโดยอัตโนมัติ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณทำงานกับเวอร์ชันล่าสุดเสมอ หากคุณกำลังทำงานใน Microsoft Teams คุณสามารถเปิดไฟล์ได้โดยตรงภายในทีม โดยไม่ต้องออกจากแอป เพิ่มความเห็น ทำการเปลี่ยนแปลง และเห็นผู้อื่นทำงานได้แบบเรียลไทม์ ขณะเดินทางใช้แอป Microsoft สามหกห้า บนมือถือเพื่อแก้ไขไฟล์ได้อย่างรวดเร็ว และทำงานร่วมกันได้ต่อไป Microsoft สามหกห้า ความยืดหยุ่นที่คุณต้องการเพื่อคงประสิทธิภาพไม่ว่าคุณจะทำงานในรูปแบบใด